สวัสดีค่ะมากินหมี่คั่วกันนะคะหมี่คั่วหมี่คั่วเขาจะเรียกว่าหมี่คั่วนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะหมี่คั่วหมี่คั่วนะคะ มากินกันได้เลยนะคะหมี่ เมียเมียจะเรียกหมี่คั่วค่ะหมี่คั่ว ค่ะหมี่คั่วนะคะจะแซ่บอร่อยถึงไหนนะคะเอามากินกันได้เลยนะคะนี่นะคะหมี่คั่ว นี่ค่ะจะมีนะคะ หมี่คั่ว เขาจะเรียกนะคะเขาจะใส่ผักกะหล่ำนะคะมีหมูสับนะคะ แล้วก็มีแครอทอะไรพวกนี้ก็ซอยๆใส่พริกมีเอ่อมีพริกเอ่อ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งป่นนะคะกุ้งแห้งนะคะ มี มีซั่วนะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เป็นเมนูหมี่คั่ว ลูกชิ้นหมูสับนะคะเขาจะเรียกว่าหมี่คั่วลูกชิ้นหมูสับนะคะ มากินกันได้เลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปนะคะ น้ำปลาไป หมี่คั่วลูกชิ้นหมูสับเลยจ้า นี่ค่ะ เอามากินกันได้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ไม่ใช่ปัดแบบผัดซีอิ๊วนะคะเขาเอาหมี่ไปคั่วหมี่ลวกแล้วก็คั่วคั่ว คั่วนะคะ มันจะมีผัดซีอิ๊วก็จะใส่พวกผักคะน้าอะไรพวกนี้นะคะหมี่คั่วก็จะใส่หมูสับนะคะแล้วก็กะหล่ำปีนะคะเขาเรียกว่าหมี่คั่วนี่ค่ะเส้น ร้อนค่ะ อันนี้คือหมี่คั่วค่ะ ลูกชิ้นหมูสับค่ะหมี่คั่วนะคะ นี่พันแบบนี้นะคะ ฝนตกเสร็จก็มาอากาศร้อนเหมือนเดิมแดดจ้าเลย พอแดดจ้าแล้วก็ฝนตก ฝนตกบางครั้งก็วันก่อนก็ตกไม่หยุด กินง่ายนะคะหมี่คั่วเนี่ย มีลูกชิ้นหมูสับ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งเป็นป่น ค่ะกุ้งแห้งป่น ไม่แล้วแต่คนชอบนะ กินหมี่คั่วกันค่ะ หมี่คั่วอร่อยมากนะคะ ปรุงรส กินง่ายๆค่ะ บำรุงร่างกายเรานะคะ จะต้องมาสับไก่อะ ทำข้าวต้มไก่ ทำข้าวต้มไก่ให้อร่อยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะมากินหมี่ซั่วกันเลยจ้า ค่ะอร่อยมากเลยนะคะหมี่ อร่อยอร่อยจ้านี่ค่ะมีลูกชิ้นหมูสับ อร่อยไปเลยนะคะ อร่อยไม่รู้จบเลยจ้าหมี่คั่วหมี่คั่ว เส้นหมี่คั่ว เนี่ยมันก็ใส่กุ้งแห้งเห็นไหมคะกุ้งแห้งด้วย นี่หมูสับอยู่นี่ ค่ะ หมูสับ หมูสับอร่อยถึงใจเลยนะคะ กินกันนะคะ ให้ลูกชิ้นแค่สองลูกนอกนั้นเป็นหมูสับ เขาก็ต้องเอ่อเอาเอา เส้นไปลวกก่อนนะคะลวกแล้วก็มาคั่วด้วยน้ำน้ำซีอิ๊ว คั่วเส้นเฉยๆก่อน คั่วเส้นเอาไว้ ให้อร่อย นี่ค่ะ คั่วเส้นนะคะแล้วก็หมูสับ แล้วใส่กะหล่ำปีลวกลวกกับเอ่อกะหล่ำปีนี่ไม่ได้ไปผัดนะ เอาไปต้มนะคะ แล้วก็ใช้กระชอนตักขึ้นมาแล้วก็มาตกแต่งกับหมี่คั่ว หมี่คั่วค่ะ นี่ก็เป็น มีลูกชิ้นอะเอาลูกชิ้นสามลูกเนาะ กินมากินด้วยกันนะคะ กินแบบอร่อยนะคะ นี่อร่อยมาก เรียกว่าอร่อยไม่รู้จบ ตัวนี้ไม่ได้ทันเลยค่ะ คอมเมนต์คมไปด้วยนะคะมากินด้วยนะคะ กินแล้วก็อร่อยนะคะหมี่คั่วเนี่ย นี่นะคะ เขาแบบว่ามันเป็นหมี่ที่คั่วแบบนิ่มๆนะคะนิ่มๆแล้วก็อร่อย แซ่บไปด้วยกันนะคะ นี่กินลูกชิ้นแล้วค่ะ มากินกันนะคะใกล้ๆเลย กินง่ายๆ มาม่ามาม่า มากินกันมาม่ามาม่ามาม่า อร่อยค่ะไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อ เราจะได้ติดต่อนะคะกันง่ายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ